เพราะว่าเป้เชื่อเลยว่า หลายๆคนต้องประสบปัญหาเหมือนที่เป้เคยผ่านมาก็คือว่าลูกค้าอยากได้สีแฟชั่น แต่ ก็จะปกปิดผมขาวได้ไม่แนบสนิท แต่ถ้าเกิดจะปกปิดผมขาวได้แนบสนิท มันก็จะกลายเป็นสีเข้มใช่ไหมคะทุกคน วันนี้จะพามาดูสูตรนี้บอกเลยว่าปิดผมขาวได้แนบสนิทนะคะ ขนาดว่าผมขาวลูกค้านะคะ เป็นผมขาวที่เส้นใหญ่ชัดคือ 50% แล้วอะค่ะ 40-50% แล้วแหวกร่องผมไปตรงไหนก็เจอผมขาวนะคะ ลูกค้าต้องการการปกปิดที่ค่อนข้างแนบสนิทนะคะ วันนี้เป้จะใช้สีของ Optimus เป้จะชอบใช้ตัวนี้เลย ถ้าเป็นการปิดผมขาวเขาค่อนข้างให้ผลลัพธ์ที่ 100% นะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยพาลูกค้าไปล้างผมแล้วก็เป่าผมหมาด 80% เหมือนเดิมนะคะ ผมเหมือนเวลาที่เราจะลงสีปกติเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องติด